สวัสดีค่ะ พบกับ พี เอ็ม Underscore Squishy Shop แล้วนะคะ วันนี้นะคะ พี เอ็ม ก็จะมาสอนทำสลามเนาะ สูตร เอ่อ ถ้าซ้ำกับใครก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ จะมาทำสูตร สูตรเนื้อดุ่งๆนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวมาลองดูกันค่ะว่ามันจะเป็นเนื้อดุ่งไหม อุปกรณ์มีอย่างที่เห็นนะคะนี่ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะมีกาวค่ะ นี่นะซันซิลนะคะ หรือชมพูทั่วไปค่ะ ครีมอาบน้ำสบู่นกแก้วค่ะ โลชั่นครีมทาผิวค่ะ กากเพชรหรือ glitter ค่ะ อย่างสุดท้ายน้ำยาทำสลามค่ะ อย่างแรกใส่กาวลงไปเลยค่ะ ใส่กาวตามปริมาณที่เราต้องการทำเลยนะคะ โอเคนะคะ ตามด้วย เอ่อ เดี๋ยวนะคะ มีสีด้วยนะคะ เราจะใส่สีแดงลงไปค่ะ ทันไม่ใส่เลย เราจะเอาแบบว่าแดงๆนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะใส่กากเพชรหรือ glitter ลงไปค่ะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นครีมอาบน้ำค่ะประมาณสี่ปื๊ดนิดเดียวนะคะ แล้วก็จะเป็นรีจอยค่ะประมาณสี่ปื๊ดนิดเดียว เพื่อให้นุ่มนะคะ มันก็จะนุ่มเหมือนผมเราเนี่ยแหละค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาคนกันเลย โอ้โหทุกคน สวยมากๆเลยค่ะ glitter เราจะมาทำแบบว่าเนื้อดีสุดๆเลยนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะเป็นใช่ไหม อาจจะกล้องสั่นยังไงก็ต้องขออภัยนะคะ เราขอใส่เอ่อ <coughs> รีจาไปอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็เราใส่อันนี้หรือยัง เรากลัวน้ำยาไม่พอนะคะ โอ้โหสวยมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะเพิ่ม เดี๋ยวเราจะ ใส่กลิ่นลงไปนะคะ ประมาณ พอหอมๆนะคะ เราเรียกเป็นกลิ่นมะลิเนาะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะนี่ สวยมาก เออเดี๋ยวเราขอใส่คิริอิลงไป เดี๋ยวเราขอใส่ประมาณสามเปิดค่ะ ไม่มันบีไม่ออก หนึ่งเปิดสองเปิดสามเปิด <coughs> บีไม่ออกก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้นี้ ยังไม่ถึงเวลาใส่น้ำยานะคะ เราขอไปคนก่อนนะ ขั้นตอนรองสุดท้ายนะคะ เราก็ต้องใส่น้ำยาออกตราค่ะ ประมาณหนึ่งฝานะคะ ถ้ามีเสียงรบกวนยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆเลยนะคะ เพราะ ไม่สบายเนาะ คือ นี่แหละค่ะ สลามของเราเนาะ เดี๋ยวเราไปนวดให้มันเป็นก้อนก่อนนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ นี่เนื้อดีมากๆเลยนะเราเราอุ๊ยขอโทษเลยนะคะ เราลองมาฟังเสียงจึ้งเลยค่ะ ฟินมากเลยนะคะ สนใจเอาไปทำที่บ้านได้นะคะ คงไม่ไปซ้ำของคนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้เราคิดเอง เราคิดเองเลยนะคะ อาจจะได้เสียงปืนอะไรก็ต้องขออภัยนะคะ เด็กๆมันเล่นกันเนาะ เดี๋ยวเรามาแผ่บางกันเลยค่ะ อาจจะเหลวๆนิดนึงแต่เนื้อเขาดีมาก เห็นไหม เห็น glitter และกากเพชรด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ หรืออยากให้มาทำอีกนะคะ ก็คอมเมนต์ด้านล่างเลยเนาะ เดี๋ยวเอาไว้มาทำให้ดูอีก